สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยจะพาชมรถหนึ่งรุ่นค่ะ และรุ่นนี้เนี่ยหลายๆท่านค่ะ ทักหาปุ้มปุ้ยเลยนะคะว่าอยากชมรุ่นนี้มาก รุ่นนี้นะคะ หาดูหาชมได้ยากมากๆเลยค่ะ เป็นรุ่นไหนกันนะคะ ตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ มาเลยนะคะ และคันนี้เลยค่ะ นี่เลย Ford Next Gen Ranger Flatbed คันนี้ค่ะ มาพร้อมด้วยเครื่องดีเซล 2.0 ลิตร Bi Turbo ค่ะ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร คันนี้นะคะ และคันนี้นะคะ สีบรอนซ์นะคะ บอกเลยว่ามีสีเดียว แต่สีนี้เนี่ยนะคะ ขับไปไหนหล่อแน่นอนค่ะ พร้อมหาเงินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปุ้มปุ้ยจะพาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเขาหล่อดุดันบึกบึนมากๆเลยนะคะ ด้วยกระจังหน้านะคะ เขาแต่งด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกันกับสีบรอนซ์สีตัวรถมากๆเลยค่ะ กันชนด้านล่างของเขาเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งบึกบึนค่ะ มีห่วงรากจุนให้ทั้งสองด้านเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณขับเนี่ยคุณหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับแฟลตเบดคันนี้ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นฮาโลเจนค่ะ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ออปชั่นเขาจัดให้กันเต็มๆเลยนะคะ และราคาแบบ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ 849,000 บาทค่ะ คันนี้รุ่นนี้ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ รีบจองกันเลยนะคะ แล้วคุณจะได้รับรถแบบคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมกันรอบๆคันกันค่ะ มาเลยค่ะ มาชมด้านข้างกันเลยค่ะ ล้อกระทะขนาด 17 นิ้วนะคะ พร้อมยางขนาด 255/70 ค่ะ ระบบเขาจัดเต็มให้เลยนะคะ จัดทรงล้อและยางพร้อมลุยกันเลยนะคะ ดอกลายยางนี่หล่อมากๆเลยค่ะ และเขานะคะยังมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS ค่ะ และระบบกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ เสริมความปลอดภัยด้านการขับขี่กันเลยค่ะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และระบบการป้องกันล้อหมุนฟรีด้วยนะคะ และยังไม่พอเพียงแค่นั้นค่ะ ยังมีระบบช่วยการออกตัวขนาดจอดรถบนทางลาดชัน HLA และระบบลดความเสี่ยงการจอดพลิกคว่ำด้วย ROM นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเสริมความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ทั้งระบบควบคุมความเร็วขนาดลงทางเขาด้วยนะคะ HDC ด้วย ซึ่งมีพร้อมในระบบ 4x4 ค่ะ คุณจะบรรทุกหนักแค่ไหนนะคะ รับรองว่ารถคุณทรงตัวได้ดี และป้องกันการพลิกคว่ำได้อย่างดีเลยนะคะ และเขายังมีตัวคิ้วล้อสีดำตกแต่งให้ด้วยนะคะ คือคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ นี่เลย คิ้วล้อสีดำตรงนี้ด้วยค่ะ มีสัญลักษณ์ Bi Turbo ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีดำพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะคะ ออปชั่นเขามาให้กันเต็มๆเลยค่ะ ส่วนมือจับนะคะเขาก็จะเป็นสีดำกันนะคะ ก็คือเขาแต่งให้ match กันทั้งคันค่ะ ตัดสีดำเลยนะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ กระบะหลังนะคะเขาเป็นแบบพื้นเรียบนะคะ แล้วก็เปิดได้ 3 ทางกันเลยนะคะ ขนาดความกว้างของเขาเนี่ย 1,956 มิลลิเมตรค่ะ ความยาว 4,980 มิลลิเมตรค่ะ เขากว้างและยาวมากๆค่ะ สามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ปุ้มปุ้ยพาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ อยู่ตรงทั้งสองด้านตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมียางอะไหล่ให้ด้วยด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เวลาเราขับไปที่ไหนเนี่ยเรามียางอะไหล่พร้อม standby ค่ะ และด้านหลังของเขานะคะ ก็สามารถที่จะเปิดได้ 3 ทิศทางกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยเปิดให้ดูนะคะ เราสามารถที่จะเปิดแยกได้นะคะ นี่นะคะ ก็กระบะเขาเนี่ยก็กว้างแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับท่านที่อยากจะไปต่อเติมเนี่ยรับรองว่า ได้ต่อเติมได้หลากหลายรูปแบบกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างเขานะคะ ก็เปิดแยกได้ทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะ แบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ชมทั้ง3ด้านกันเลยนะคะ จะได้รู้ว่ารถเราเนี่ยกว้างใหญ่กันขนาดไหนนะคะสำหรับแฟลตเบดคันนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะ ความกว้างของเขาเนี่ยไซส์ขนาดนี้เนี่ยเราบรรทุกของรอบเดียวก็จัดกันเต็มๆกันเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดค่าขนส่งกันเลยนะคะ เวลาปิดเนี่ยก็ปิดกันง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ ปิดจากด้านข้างขึ้นมานะคะ เราจะปิดจากด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ก็ ปิดกันง่ายๆเลย นี่นะคะ ตัวล็อกก็แข็งแรงค่ะ ด้านท้ายก็เหล็กเราแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ พร้อมลุยกันเลย นะคะ แล้วก็ปิดเปิดได้3ทางกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวตะขอล็อกแบบนี้ โอเคนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้งานง่าย เปิดปิดแบบได้แบบล็อกอย่างแบบปลอดภัยแน่นอนเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ คันนี้ค่ะ Ford Next Gen Ranger Flatbed คันนี้นะคะ ราคาดีงาม ออปชั่นจัดเต็ม ระบบความปลอดภัยให้มาเต็มคันเลยนะคะ พร้อมหล่อพร้อมลุย พร้อมทำเงินไปทุกเส้นทางกันเลยสำหรับคันนี้ที่หลายๆท่านนะคะ FC ปุ้มปุ้ยที่ทักทายมาหาค่ะว่าอยากชมกันนะคะ ก็ พาชมกันจุใจกันแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็สามารถทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานกันด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจ Ford โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ และช่องทางการติดต่อก็ยังมี TikTok ค่ะ ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ยนะคะ 089-494-5234 ค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ทุกรุ่นค่ะ คันนี้ถ้าจะแต่งหล่อนะคะ แต่งได้แน่นอน เข้าไปชมคลิปรีวิว การจัดแต่งหล่อๆ จัดเต็มกันได้ในช่อง YouTube นะคะ ถ้าชอบการแต่งสไตล์ไหนแนวอะไรนะคะ ก็แคปหาปุ้มปุ้ยได้เลยว่าอยากจะแต่งแบบคันไหนนะคะ เพราะว่าให้เลือกตามสไตล์คุณได้เลยค่ะ เลือกที่ใช่ เลือกให้ถึงใจ เลือกตามสไตล์คุณได้เลยค่ะ แล้วคุณจะได้รถที่ถูกใจคู่ใจไว้ใช้งานกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมปุ้มปุ้ยจนจบคลิปรีวิวนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปรีวิวหน้า ว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่งสไตล์อะไรกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สอบถามได้ทุกข้อมูลเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ เรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์การจัดแต่งหล่อๆจัดเต็มจัดทรงสวยๆ ก็ทักทายกันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ